เอ้า สู้เลยติมติมสู้ติมสู้ไอติมสู้เลยไอติมสู้เลย ติมสู้ ติมติมกัดหูเลยกัดหูกัดหู กัดหูเลยติมกัดหู ติมกัดหูเลย นี่นี่นี่กัดหูเลยกัดหูพี่จีเลย ติมกัดหูพี่จีเลย กัดหูพี่จีเลย กัดคอเลยกัดคอเลยกัดคอเลย ติมขึ้นขี่เลยติมขึ้นขี่เลย เอ้า ติมสู้สู้ไอติมสู้สู้ นี่มวยถูกคู่ครับมวยคนละคู่ครับมวยคนละคู่ครับ พี่จีอย่าทำน้องแรงนั่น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  อย่าทำน้องแรงค่ะ ติมสู้สู้ไอติมสู้สู้ไอติมสู้สู้ กัดหูเลยติมกัดหู ติมกัดหู น่า อ่ะรักกันรักกันรักกันก่อนรักกันก่อน ดูคู่นู้นครับ คู่นู้นครับ คู่นู้นก็ไม่ยอมกันเนาะ รักกันรักกันพี่จีรักน้องหน่อยเร็ว พี่จีรักน้องหน่อยเร็วรักน้อง รักน้อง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  รักน้องเร็วรักน้องเออรักน้องรักน้องรักกัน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  รักกัน พี่รักน้องติมรักพี่รักพี่รักพี่จีค่ะรักพี่จีรักกันรักกันรักกันเออรักกันรักกันรักกันนะรักกัน รักกันเร็วรักกัน รักกันค่ะอ่ะรักกันรักกัน บ่โอดอ่อนโยนกับไอ้เอ้ยนั่นนั่นนั่น เออ คือบ่อ่อนโยนกับอ้ายเลยอ่ะรักกันรักกันไปติมรักกันรักพี่จีไป พี่จีมารักน้องหน่อยเร็ว มาดูคู่นู้น มวยถูกคู่ครับมวยถูกคู่ มวยถูกคู่ครับ ชอบความรุนแรงต้องเล่นกับพี่แผนครับ อ่อนโยนนิดหน่อยต้องเล่นกับพี่จีครับ ไม่อ่อนโยนนิดหน่อยแล้ว หมวกก็เปียกหมดเนี่ย พี่จีรักน้องหน่อยเร็วรักน้องหน่อยเร็วรักน้องหน่อยรักน้องรักน้องรักกันรักกันนะรักกันเออรักกัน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 เออรักกัน รักกัน รักกันนะ รักกันครับ พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ มาดูความวุ่นวายของครอบครัวเรานะครับบ๊ายบายอ่ะรักกันรักกันยัง รักน้องไหม ข้าวจี่รักน้องไหม น้องน่ารักจะตาย